สวัสดีครับแฟนครับช่อง อเมเจอร์ ชาแนล มาอัปเดตตู้เบส สี่สิบใบครับ ที่ว่าที่ตั้ง ตัวบังคับทิศทางแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นในนอแฟนครับ เพชรลำเพลินเปิดวงแล้ว ระบบเสียงเป็นยังไงตีชมกันเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์ เข้ามาทางช่องเขาได้ นะครับ สำหรับสร้างก็เขาเบิ่งในกลุ่มปิดอยู่นะครับ ส่วนแฟนคลับที่ไปเบิ่งหน้าเวทีเป็นใดก็ คอมเมนต์เข้ามา ที่ชมเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามทาง วงเพิ่นไปเล่น ลงไปทางกรุงเทพนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับทั้งกลุ่มปิด และแฟนคลับ ทางกรุงเทพมหานครเข้าไปชมกันได้นะครับมื้อนี้ ติดตามไปน้ำเพจไปทางเพจเพิ่นได้ครับเพิ่นเรียนอยู่ไสนะครับ ระบบเสียงอเมเจอร์ ก็ฝากติดตามครับ ทางช่องของเฮาสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ สิเฮ็ดขึ้นมาเจ็ดสิบสองใบนะครับ ตู้เบสอันนี้สี่สิบใบแล้วก็สร้างก็เอาไม้มาอีก แล้วนะครับสิเฮ็ดต่อเป็น เจ็ดสิบสองใบ เพิ่มให้แฟนครับได้เบิ่งกันนะครับ เจ็ดสิบสองใบว่าไปลงอยู่ไสไปให้ไผนะครับ ไปสังกัดวงดนตรีวงใดหมอลำวงใดนะครับเจ็ดสิบสองใบ ตู้เบส อันนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เครื่องหนึ่ง ไกลไกลเครื่องแล้วนะครับ อันนี้ครับ เอาฝากเป็นกำลังใจสารครับเด้อแฟนคลับสุขุสุคนฝากติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้แดดเปรี้ยงเลย ส่วนสร้างก็สิ รับงานไว้ครับมืออื่นก็สิไป งานแต่งเขานะครับเอาเครื่องไปงานแต่ง แต่ว่าเวทีไม่ได้ลงครับ ลงแต่เอารถเฮียไปจอดเลยนะครับ นี่ครับ สี่สิบใบ แดดเปรี้ยงเลยครับ ฝากแฟนครับขอไปติดตามขอไปชมนะครับ ทางช่อง ของพยาบาลสายจวดนะครับ วิทูลสายจวด ทางเพจเพจลำเพื่อนครับฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กัน โอ้ ตอนนี้ก็สร้างกับพักเที่ยงครับนี่ครับมื้อนี้เอารถเข็นยกขนไอ้ไม้อัดมานะครับมื้อนี้ พร้อมที่จะลุยกันนะครับ เจ็ดสิบสองใบ ไปสังกัดวงดนตรีวงใด ก็คอยติดตามกันนะครับ สวัสดีพี่น้องทั้งแฟนคลับทั้ง ฝั่งลาวนะครับสปป.ลาว ก็ฝากติดตามนะครับเด้อ ขอบคุณของผู้เข้ามาติดตามทั้งพี่น้องทั้งฝั่งลาวนะครับและพี่น้องทั่วโลกนะครับผม ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม สร้างกระแสอัปเดตได้เบื้องนี้เลยครับ อัปเดตให้แฟนคลับเบื้องนี้เลย ตอนแรกว่าจะสี่สิบแปดใบ โมเมนครับมันต้อง จัดเพิ่มอีกเป็นเจ็ดสิบสองใบนะครับข้างละสามสิบหกใบนะครับ สร้างกระสิ ให้เสร็จภายใน ภายในเดือนนี้นะครับหรือหรือสิต้นเดือน เมษายนนะครับเพราะว่าเขาต้อง ให้มันเรียบร้อย สร้างกระถึงรับงานครับ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนี่ก็สร้างกันไปรับงานแห่พระเวทนะครับ เฮ็ดบุญพระเวทฟังเทศมหาชาตินะครับ แห่พระเวทของเมือง เดี๋ยวคอยติดตามนะครับเด้อติดตามไปเรื่อยๆว่าสิไปลงวงดนตรีวงไหนหรือหมอลำวงไหนนะครับ ตู้เบสชุดนี้ เจ็ดสิบสองใบ เดี๋ยวได้หูได้ทราบกันแน่นอนครับ อันนี้ก็เหลือตัวเสียบหนานะครับ ที่เขาใส่ แล้วก็ล้อพ่นสีกับสี่สิบใบนี่ เขาก็ล้อพ่นสี เจ็ดสีก็สีไปปลายเดือนพุ่นแล้วครับสีเจ็ดสี อีก มือสองมือหลังจากมาจากงานเราเขาก็สิเริ่มตัดไม้อีกนะครับสี่สิบใบ ขึ้นเป็นเป็นแปดสิบใบเลยนะครับ รถนี้สี่สิบใบแล้วก็รถต่อไปขึ้นอีกสี่สิบใบนะครับ เฮ็ดเพื่อไว้น้ำนะครับ ฝากแฟนครับ คอยติดตามกันนะครับไปเรื่อยๆครับ คอยติดตามกันไปเรื่อยๆ ข้างนอกก็มีโอ้แดดเปรี้ยงเลยข้างนอกก็ได้ นี่ครับ นี่ด้านนอก โอ้แดดแห้ง นี่ด้านในครับเดี๋ยวให้ชมเมืองเรื่อยๆครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นด้านหลังครับ พอแดดมันแห้งครับมันส่องกระทบเข้ามามันก็สิมืดเนี่ยนะครับ ข้างใน นี่ครับ ตู้เบสเจ็ดสิบสองใบ ในนอแฟนครับ สุขุสุขนอยู่ดีสบายอยู่เนาะ โรคภัยไข้เจ็บก็เขาก็คอย ดูแลตัวเจ้าของนะครับดูแลคนรอบข้างนำ ช่วงนี้ก็ทั้งพายุฝนครับ ทั้งพายุฝน แดดก็เปรี้ยงมือเดียวสามฤดูกาลหมด เป็นกำลังใจให้กันครับ ดูแลกันดีๆ โรคภัยไข้เจ็บ ฝากขอบคุณผู้เข้ามาติดตามในช่องของ อเมเจอร์ ชาแนล นะครับระบบเสียง ก็ถือว่าคุณภาพนะครับ ผู้ที่อย่าลืมนะครับเด้อผู้ที่เข้าไปชม เพจลำเพลินมือเปิดวงด้านหน้าเวทีก็มาคอมเมนต์ ให้สร้าง นะครับว่าเป็นยังไง เป็นที่ประทับใจบ่เสียงกลาง เสียงเบส แต่ว่ากลางนี่รู้สึกว่าจะเพิ่นได้ยินสร้างทั้งสร้างไพ่นะครับมงคลสตูดิโอเพิ่นว่ามันอย่างเงี้ยหนาไปหน่อยนึงครับ เพราะว่าคือเพิ่นไปเฮ็ดสลิงตัวบนสุดนะครับ บาแฝนเพิ่นไปดัดแปลงเป็นสลิงนะครับ เพิ่นบ่ลอกกอตรงที่สร้างเฮ็ดให้ไปนะครับ มันก็เลยแหงนหน้าขึ้น เสียง ได้ยินสร้างไพ่ว่าบุญแล้วให้นกแอร์บุญแล้วครับฟัง เท้าหัวหนาลงมามันก็สิ ได้ความรุนแรง จวดจาดอยู่นะครับ พอมันเงียนหลายมันก็เสียถิ่มนะครับ ได้ความไกลสิ ในพื้นที่มันก็ รู้สึกว่าจะ บ่บ่คุ้มปานใดนะครับ แล้วก็ เพิ่นว่ามื้อนั้นได้ได้ลดเบสลงนะครับมือเปิดวงเพชรลำเพลินนะครับ